ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเกรดแรมโน้ตบุ๊กแล้วก็ SSD นะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กถ้าใช้นานๆนะครับ มันจะอืดนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดฝาด้านใต้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะสล็อตแรมก็จะว่างอยู่นะครับ เราก็ทำการติดตั้งแรมเข้าไปก่อนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แรมก็ดูไทป์ให้ตรงเหมือนคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าแรมเราเป็น DDR2 DDR3 ชนิดไหนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วกดลง ฮาร์ดดิสก์ก็คลายน็อตออกมานะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ของเดิมเป็นแบบจานหมุนนะครับ ของใหม่ SSD นะครับ จะเป็นแฟลช นี่นะครับ เวลาเราติดตั้งตัวใหม่เราก็ดูทิศทางด้วยนะครับ ของฮาร์ดดิสก์ต้องใส่กลับไปตามเดิม นี่นะครับ เราย้ายถาดมาแล้วก็จะได้สไลด์กลับเข้าไปแล้วก็จะขันน็อตยึดนะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝากลับเข้าไป แล้วก็บูตเข้าหน้า BIOS นะครับ เราก็จะสังเกตพบว่าแรมเราได้ 12 กิกแล้วนะครับ ก็ทำการ Setup OS นะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลใหม่นะครับ ก็จะต้อง Setup OS ก่อนใช้งาน โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ Setup OS นะครับ อัปเกรดแรมเป็น 12 กิกนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็จากจานหมุนนะครับ ช้าอืดนะครับ เป็น SSD นะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ สวัสดีครับ